ครับต่อไปนะครับครับญาติพี่น้องนะครับ
เป็นประเทศ บุญสังฆทาน
ครับต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีทางศาสนานะครับ
วัดบ้านโคกสะอาด
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิกนะครับนายอาทิตย์สายบุญนะครับมาเป็นประธานจุดธูปเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะตำบลดอนจิกเขต3นะครับท่านพระครูจันทธรรมสถิตเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้นะครับครับต่อไปนะครับ พร้อมที่จะเข้าสู่พิธีนะครับผมครับครับเรียนเชิญท่านประธานครับ นายอาทิตย์สายบุญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิกได้จุดธูปเทียนบูชาพระพิธรรม และจุดเทียนส่องธรรมต่อตามลำดับนะครับ ครับผม
กล่าวจุดเทียนส่องธรรมพร้อมกันค่ะ
อีสานยังไปยัง อีสานยังฟังยังไปอยู่เลย ไป ยังขึ้นไป มาที่ มาที่ ยังขึ้นยังลงยังขึ้นยังลง นอนครับนอน
เตรียมตัวกล่าวจุดเทียนส่องธรรมพร้อมกันค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเจ้า ยังโง่เขลา เบา ปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ ดับสิ้นสุดลงโลกหนา หากพวกเรา รักษาศีลภาวนา ทั่ว โลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง สองพันปี คำพีเปิด ตื่นเสียเถิดมาฟังธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ตรัสกับพระอินทร์ไม่แน่นอน ลานิกรภาวนา ว่าพุทโธ สัมมา จาโร กา ทิปติ สัมปติ กา อัญชาลีอัน ทิวารัง อายาจทา สันติทาสันตา ปาราชา คาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัม ทิมังปะชัง
ไปยืมตัวแล้ว ยืมตัวกับหลวงพ่อยัง
นี่แหละอา
ยืมตัวกับหลวงพ่อแล้ว
นะครับ
พรุ่งนี้
อรหังสัมมาสุวาอาตมาสุวา
ฮะ
โอ้
ไม่ได้
คุณไปปลายลงปกหน่อย
ขออนุญาตแล้ว เงินไปหาคอยมือ
ไหว้พระก่อนนะครับ
ขออนุญาตแล้ว
อิ มินา สกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สกาเรนะ ทังธัมมังอภิปูชยามา
มื่นเนี่ยบุญบานิ
อ มินา สกาเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยา
ส่งไปแล้ว
มา
ฮะ
อะ
พออยู่บ้านส่งไปแล้ว
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา เท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
ข้างนอกเรือมาหันไหม
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
อยู่ห้องก็ออกเขาเบิด อยู่ห้องนี้
สาธุมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาตายา ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุ
ญาติโยมที่บ้านมาเนี่ย
ติยัมปิ มายังภันเต
ญาติโยมที่บ้านแจกมาเยอะ
วิสุงวิสุงรักขณาตายา ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาตายา ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ของแท้
อะระหะโต
แต่ไปบิณฑบาตก็ยังยืนเบิ่งเขาสูง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
น่าไป 4 ปีแล้ว
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ไม่เยอะ 3 วันก็ประมาณ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
14 15
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังเนธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อะไรอะไรพอที่หน่อยมันเอาแล้ว ที่หน่อยมันบาก้อนโตละ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสัจจังปานิสุท งเอหิปิมานะทันจาตีติ
ว่าจังไดเนาะ
เอามือลง
แปลว่าจังได
เพราะว่าหลายหรอเดี๋ยวนี้แม่นกะ
แล้วก็ตีตี
4 โมง 10 22 23หรอ
เอนะ ปัจจัง
โอ้ย
เทระ
แม่นบอกพ่อใหญ่สมัคร
เทระหรือเทระ
15หรอแน่
จังตีมิ
โอ้
แล้วก็ตีตี
26คนอ้าว
แปลว่าจังได
เอาพ่อปฏิประทานเนาะไม่ใช่เนาะเพราะว่า
แล้วก็ตีตี
ท่านหยังสิหลาย
เมื่อนี้คุณสังฆทานหลายบาทได้ไม่
ทั้งสร้าง
เกี่ยวกับท่าน
ออก
ท่านบุญท่าน
อำเภอสว่างก็มี2 บาทมาวน อำเภออยู่บนก็มีอยู่4 บาทก็บาท แต่ว่าไปบ้านไหนก่อน ท่านจะเป็นเพื่อสว่าง ประหยัดอาจารย์ม่นบา มาอะไรบ่ บ้านไหนเป็นบุรีเนาะนี่ไปกินบ้านอื่นเขาเมาว่าแซ่บหรือว่าเขาเมาแข็งหรือว่าอย่างไร ลูกเต่ามันปากประแดกอยู่ <laughs> บ่จักพอจักแม่เลยนะ ท่านที่บอก บ่เว้าหลายยายห่างหรอกไม่ออกเมื่อนี้ เพราะว่าเมื่อนี้บ้านโคกสะอาดสังฆทาน เพราะว่าทั้งฝ่ายบ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นประธาน อบต.ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทุกๆคน ทั้งฝ่ายวัด ก็คือเจ้าอาวาสวัดอาจารย์มนตรี เป็นประธานสงฆ์ เพิ่นว่า เพิ่นไปหาหมู่ว่าคนน้องพอไปเอว่างเห็นจะข้าว ท่านเอว่างเอว่างนั้นพ่อกินอะไรน้องไม่ออก นั่งรถและปวดขาปวดแขนตั้งแต่3 โมง เพราะว่าการสังฆทานอาตมาขึ้นมาคิดไว้แล้วละ เมื่อนี้ญาติโยมทั้งหลายที่วัดโคกสะอาด ท่านได้รวบรวม จิตใจคือบอกพ่อบอกแม่พี่น้องบ้านเมืองบ้านใกล้บ้านไกลบ้านใกล้ชิดติดกัน ต่างอำเภอต่างตำบล มาร่วมบุญสังฆทาน เพราะว่ามีเจตนาทำถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นจำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ นี่เขามาเรียกว่าสังฆทานมีสองอย่าง อย่างที่สองคือบุคลิกทาน บุคลิกทานกับสังฆทานมันต่างกันบ่ มันก็ต่างกันเลย ทั้งด้วยสังฆทานเข้ามาอย่างนี้ ไม่ออกบ้านไกลบ้านใกล้บ้านอื่นบ้านเมืองทาน บ้านแต่งามมาแต่ก่อนโมนางหัวหน้าโมที่แน่มีบ้าน อยากจะว่าได้ใกล้ พ่อเขา <laughs> ท่านว่า มันผู้ดีกับนั่งไกลในจักหน่อยอย่างนกพอลาว มันแจ้งกับนั่งอยู่คนละทางใต้